แป๊บนึง
ผมอ่าอ่า
ช่วงต่อไป ขอเชิญครูนิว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 เล่าเรื่องน่ากลัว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  สุดชีวิตวิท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 น้ำเชิญครับผม
อ่า
เรื่องผีครับเรื่องผีไม่ใช่เรื่องวิทน้ำนะครับ
ตอนนั้นผมเรียนเนาะเรียนจบมสาม เรียนจบมสามโรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วกันนะจบมสามก็ไปต่อ
ครับ จบม .3 นะครับ จบม .3 ครับผม
เทคนิค อยากเรียน <coughs> อยากเรียนเทคนิคตามเพื่อน
อือฮึ
อ่า ไปเข้าช่างยนต์ได้โควต้ามา
ครับ ครับผม
ไปเรียนช่างยนต์กับเพื่อนก็
ครับ
เรียนปวชนี่แหละจนถึงปีสามพอปีสามมันต้องออกฝึกงานใช่ไหมล่ะ
อืม
ไอ้เพื่อนผมนี่มันอยู่มูลนิธิมูลนิธิแห่งหนึ่งอืม ก็ ไปฝึกงานที่อู่นี้ อู่นี้
อืม
อ่า ไม่ค่อยได้ซ่อมรถส่วนมากจะ มีเหตุก็คือนั่นแหละไปตีเหตุไปเอาพวกรถประสบอุบัติเหตุมาอะไรเงี้ย อ่า
อืม
มาไปเหตุนี่โดดขึ้นรถอีกแล้ว
อืม
ก็ไปฝึกงานที่นี่เออมีอยู่ครั้งหนึ่งเออ
ครับ
ไปเขาบอกมีเหตุเออมีไอ้ คนเนี่ยจมน้ำตาย
อืม
เออเป็น พนักงานโรงงานแห่งหนึ่งแล้วกัน
ครับ
เออก็ให้ผมไปเห็นนั้นเห็นผมตัวเล็กไง
อืม
ก็ไป ก็นั่งไปก็ไปถึงที่เกิดเหตุ ไปถึงที่เกิดเหตุก็เป็นเหมือนท่อพี่ต้องนึกภาพนะเป็นท่อเป็นตัว L นะเป็นตัว L ลงไปอะท่อที่ขุดลงไปเป็นวงส้วมอะ
อืม
แล้วมันมีงออยู่ข้างล่างอะเออศพแม่งไปอยู่ในนั้น แล้วมันมีน้ำอยู่อะศพไปอยู่ตรงนั้นมันขึ้นมาไม่ได้อะ ชาวบ้านแถวนั้นเขาได้กลิ่นไงกลิ่นมันแรงพี่
อืม
ด้วยความ ตัวเราเล็กแต่ก่อนตัวเล็กมาก อืม ให้ผมลงไปดูมาเช็คไงว่าเป็นศพเป็นคนหรือเป็นอย่างอื่นหรือเป็นสุนัขหรือเป็นอะไรหรือเปล่าให้มั่นใจไง
อืม
อ่า มันก็ เขาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน นั่นแหละวงส้วมต่อกันนะอู้แต่ลึกนะพี่ พอไอ้เลยพ้นไอ้ตรงๆไปแล้วลงไปน่ะมองไม่เห็นแล้วเนาะ
อืม
ก่อนอื่นเขาก็บอก เรียกผมเฮ้ยเดี๋ยวพี่อ่ะ เอาเป็นเชือกอะเชือกอะผูกขาไว้ เออถ้า มีอะไรอ่ะ ให้กระตุก ให้กระตุกเชือกที่ขา และเขาจะได้ ดึงได้ช่วยเราได้อะไรเงี้ย วันนั้นผมก็ลงอยากลงไปเพราะเรายังฝึกงานอยู่ไงกลัวไม่ผ่านฝึกงานไง
อืม
นั่นแหละ กลัวไม่ผ่านฝึกงานก็
ครับ
ลง ไอ้เพื่อนผมก็โหรักผมมากว่าเฮ้ยมึงลงเลยลงเลยเดี๋ยวกูรออยู่ข้างบนรอเชียร์อยู่เอาใจช่วย
อืม
ทั้งที่มันน่ะอยู่มูลนิธิไอ้ผมน่ะ มาฝึกงานเป็นเพื่อนมันเฉยๆเออมาฝึกที่เดียวกันไง รักผมมากให้ผมลงผมก็ลง
อืม
ลงไปลงไปก็ใจหนึ่งก็หันมองไปข้างบนแต่ไม่มีคนมุงนะเพราะว่ามันเป็นที่เป็นพื้นที่รกร้างมีไม่กี่คนที่แบบได้กลิ่นไงชาวบ้านตรงนั้นอ่ะมันเป็นเหมือนป่าไปแล้วแล้วเป็นบ่อน้ำเก่าอ่ะ
อืม
เขาก็กันคนไว้แล้วไม่ค่อยมีคนก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่เงียบๆก็ลงไปลงไป ไอ้เราใจหนึ่งก็กลัวเพราะยิ่งลงไปกลิ่นมันส่วนขึ้นจมูกพี่เข้าใจว่าผมโรยตัวลงไปแล้วจมูกผมอ่ะเออแล้วต้องลงที่ต่ำแล้วอากาศมันก็น้อยอะพี่โอ้โหกลิ่นแบบ อื้อหือเนี่ย การหายใจก็ไม่อยู่อะพี่ ก็ลงไปตาหนึ่งก็หันมาชำเลืองมองเพื่อนเออแสงมันยังมียังพอเห็นใช่ปะล่ะ พอลงไปเริ่มไม่เห็นแล้วเริ่มเป็นน้ำแล้ว คราวนี้ต้องลงแล้ว เออต้องลองดำไปดูว่ามันมีอะไรแล้ว พอดำลงไปเนี่ย หันกลับมาเนี่ยมันเริ่มขุ่นมัวแล้วไอ้แสงที่ส่องนี่เริ่มไม่เห็นแล้วเราเริ่มเข้าไปลึกแล้วมันก็ยิ่งมืดไปใช่ไหมแล้วพี่ สายเชือกเพื่อนเพื่อนมันก็หย่อนตามมาเรารีบไม่ได้อะเพราะเชือกมันมัดไว้ที่ขาข้างซ้าย ก็ลงก็ดำดำลงไปในน้ำ เออมองไม่เห็นอะไรเลย สักพักหนึ่งเออกลิ่นมันเริ่มมาแล้วมันได้กลิ่นอ่ะมีกลิ่นนะผมก็ไม่รู้ยังไงอะ
อืม
พอไอพออยู่ข้างหน้าหันหน้ามาเป็นผู้หญิงเป็นศพผู้หญิงพี่ <coughs> ผู้หญิงอ่ะลืมตาตาขาวมาเลยสองตานะแล้วผมอ่ะลอยในน้ำ เขาเรียกว่าอะไรลอยผิวในน้ำโอ้โหเนี่ยเกือบจะชนหน้าผมแล้วอะพี่คิดดู อีกนิดเดียวชนหน้าผมแล้ว เออเป็นศพผู้หญิงโอ้โหเสื้อผ้าแน่นไปหมดแล้วเหมือนอืดแล้วอะพี่ อืดแล้วอ่ะปริไปทั้งตัวเลยอ่ะ ผมตกใจ โอ้โหน้ำเข้าปากเข้าจมูกโอ้โหหมดเลย น้ำเข้าปากเข้าจมูก พอมีได้สติหน่อยก็เอามือเอื้อมไปดึงเชือกที่ขา
อืม
เพื่อนเพื่อนบอกว่าให้กระตุกทีเดียวใช่ไหม
อืม
ไอ้ผมกระตุกรัวเลยกระตุกรัวรัวรัวเลยน้ำก็เข้าปากเข้าจมูกอ่ะเว้ย มันก็รีบลากขึ้นมานึกว่าผมจะจมแล้ว แล้วก็ขึ้นมาก็บอกเขา เขาก็ถามมีศพไหมก็บอกโอ้โหเต็มเต็มเลยเต็มตาเลย อยู่ตรงหน้าเลย ก็มี คนที่ชำนาญน่ะเขามีวิธีการไปเอาศพขึ้นมาเขาไม่ได้ไปอุ้มนะพี่เขาจะเป็นเชือกของเขาอะ ผมก็ถามว่าทำไมเขาไม่อุ้มเขาก็บอกว่า พี่เคยแล้วว่ะไอ้หนูเคยไปศพน้ำท่วมมาลอยมาแล้วเขาไปเอามือเนี่ยมือเราเนี่ยไปสัมผัสเนี่ยไปดึงนะ มือแขนเนี่ยหลุดติดออกมาด้วยเลยอะ เหมือนมันเปื่อยหรือยังไงหรือมันยุ่ยก็ไม่มั่นใจนะพี่เขาก็จะใช้เชือกรัดตัว ลากขึ้นมาแล้วเขาก็จะมีพิธีของเขา ก็ขึ้นมาได้อืม พี่เชื่อไหมกลับมาเนี่ยผมก็ล้างอาบน้ำล้างตัวอะไรฟอกสบู่เรียบร้อย กลิ่นมันติดที่ปลายจมูก กินข้าวกินอะไรไม่ได้เลย กินได้แต่น้ำ
อืม
กลิ่นศพมามันติดปลายจมูก
ครับ
ติดอยู่อย่างนั้นน่ะประมาณ3 วันได้พี่
อืม
3 วันได้ผมก็ได้กินแต่น้ำกินแต่แม่ก็ถามเป็นไรไม่กินข้าวบอกโอ้โหกินอะไรไม่ลงกินแม่บังคับให้กินกินแล้วก็อ้วก เหมือนศพมันนั่งใกล้ๆตลอดเวลาพี่คิดดูโอ้โห
อืม
จริงนะพี่และ ไปเก็บศพทีไรกลิ่นมักจะติดแต่ไม่เท่าอันนี้อันนี้คือกลิ่นติดจมูกแรงมาก กลิ่นไม่หาย3 วันนะ จนสุดท้ายอ่ะ พ่อพาไปหาหลวงพ่อให้รดน้ำมนต์ให้
อืม
เขาก็บอกว่า ผีอะมันตามมึงมา ผมมาไม่รู้หรอกมารู้ทีหลังนะเพราะว่าหลังจากที่ผมขึ้นเสร็จผมก็ตีรถกลับเลยตีรถกลับเลยให้คนที่เขาเก็บศพเขามาเล่าทีหลังว่าศพมาเป็นสาวโรงงานโดนข่มขืน โดนข่มขืนแล้วเหมือนว่าไอ้คนเนี้ยสู้ขัดขืนนะพี่ แล้วก็โดนมันข่มขืน แล้วมันฆ่าตายแล้วมันแถวนั้นมันมีต้นมะม่วงเยอะใช่ไหมล่ะ เออมันเอาลูกมะม่วงอะพี่ ยัดอวัยวะเพศไป เอออวัยวะเพศฉีกขาดนะ เห็นเขาว่ามา ผมก็ไม่รู้ผมลงไปผมก็ไม่ได้ขอเขามาไม่ได้บอกก่อนเลย คือกลิ่นเนี่ย ผมพูดแล้วยังจำกลิ่นได้เลยกลิ่นมันติดนานนะพี่มันทำอะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นอันนอนไม่เป็นอันกินนะพี่ใครเคยเก็บศพมันจะรู้
หึงมากเลยครับผม เหม็นสุด
โอ้โหพี่อย่าบอกใครเลยพี่อื้อหือ เหม็นแต่พูดไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมพี่
ๆอืม ถ้าเป็นวิญญาณผี ก็เหม็นมากเช่นกันศพตายจริงถ้าเกิดไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนนี่ยิ่งโอ้โหสุดยอด
โอ้โหพี่สุดยอดพี่
สมัยก่อนจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยประจำเพราะว่ามันยังไม่แพร่หลาย ศพก็เน่า เห พวกผมเป็นนักดนตรีไทยตอน8ขวบถึง11ปี
อืม
ต้องนั่งอดทนสูดเต็มปอดนะครับ
อืมครับ สูตรเต็มปอด
ครับและกินข้าวบางครั้งก็อยู่ในวงดนตรีไทยกินศพก็ลอยมา ทุกคน
กินได้ไหมครับ
มันหิวครับแต่ก็เหม็นจะอ้วกแตกแต่ก็ต้อง
<laughs> ต้องกินนะฝืนกิน
ใช่ต้องฝืนกินนะครับ
ผมกินแล้วมันคอยจะสวนออกมาครับมันไม่ได้จริงๆมันกลืนไม่ลง
ใครเข้ามาใหม่มาดูผมเห็นผมตาตีตี ไม่ใช่ผมตาตีนะครับผมง่วงนอนตามันจะปิดนะครับผม เราเล่าจบแล้วเหรอครับผม
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้วันอื่นบ้างพี่เนาะ
เชิญพี่หญิงขึ้นมาเล่าสักเรื่องครับมีเรื่องผีไหมครับ พี่หญิง 42 คุณกัลยาเตรียมตัวครับจะลงไลฟ์แล้วครับผม คุณกัลยาตื่นยังครับ
ตื่นตื่นแล้วค่ะ
อวยชัยให้พรเหลือ10 นาทีเดี๋ยวจะลงไลฟ์ขอบคุณครูนิวและทุกคนนะครับที่เข้ามาเล่าเรื่องผีเดี๋ยวก่อนที่คุณกัลยาจะให้พรรอแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
บุญอันรวบรวมเข้าสมาธิบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย บำเพ็ญทำมาดีแล้วตั้งแต่อดีตชาติจะร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ดีตั้งแต่ต้นกับต้นกันจนถึงปัจจุบันชาตินี้และที่จะทำบุญสร้างกุศลต่อๆไปในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันในทุกๆบุญนะครับผม สาธุ แล้วก็ขออุทิศส่วนผลบุญส่วนกุศลผลบุญทั้งหลายทั้งปวงไปยังสรรพจิตวิญญาณภูตผีปีศาจอสุรกาย สัมภเวสีโอปปาติกะและอื่นๆทุกสรรพจิตวิญญาณโดยเฉพาะผีที่ทุกคนมาเล่าในรายการนี้นะครับ ขอให้ถ้าท่านมีทุกข์ขอให้หมดทุกข์ถ้าท่านมีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกจิตวิญญาณที่อยู่ในภาวะเป็นผีเป็นอะไรก็แล้วแต่เราก็ขออนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมสาธุสาธุสาธุ อ่ะเชิญคุณกัลยาอวยชัยให้พรได้เลยครับผม
ค่ะ 80 user ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทวยเทพเทวาเทวดาทั้งหลาย องค์ศิวะเทพ แม่มหารัศมี องค์สุรัสวดี พระพิฆเนศฤาษี108 ตน พ่อปู่แม่ย่านาคราชทุกๆพระองค์ เจ้าเวรในกรรมสัมภเวสีพระแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย เหล่าดวงวิญญาณทุกดวง จงมารับส่วนบุญส่วนกุศลในวันนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุค่ะ
สา ธุสาธุ สุดท้ายแล้วครูนิว มีอะไรจะฝากท่านผู้ฟังช่องเล่าเรื่องผีครับผม เชิญครับ จะอวยชัยให้พรด้วยก็ได้นะครับ
ครับผมก็ ขอให้ทุกท่านนะครับที่มาฟังเรื่อง ผีเรื่องเล่าความเชื่อนะครับก็
ครับ
ฟังไว้เป็นวิจารณญาณนะครับให้เรามีสติตลอดเวลานะครับแล้วก็ไม่ไป ลบหลู่ในสิ่งที่เราไม่เห็นนะครับของไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มี นะครับก็ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ ผู้ที่ล่วงลับดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปด้วยครับก็อนุโมทนาบุญไว้ ในที่นี้ด้วยครับ
ครับ สาธุแล้วถ้าถามถึงเรื่องผี ครูนิวอยากจะฝากบอกทุกคนเกี่ยวกับผีอย่างไร
ก็ในส่วนตัวนะครับผม ได้เจอนะเพราะเป็นประสบการณ์ตรงเยอะ
อืม
ก็ผมเชื่อนะว่ามีของเนี้ยไม่ควรจะไปลองไอ้ผมมันเป็นพวก อยากลองอยากรู้ไง
อืม
สุดท้ายก็นั่นแหละครับได้เจอดี
อืม
ก็ เรียกว่าอะไรก็อย่าไป ลองของก็สิ่งที่มันมองไม่เห็นตามที่ผมบอกนะครับ มันมีแต่จะส่งผลเสียผมต้องเสียทั้งเพื่อนเสียทั้ง ญาติพี่น้องผมเพราะว่า สิ่งที่ไปเล่นไปลองกันเนี่ยครับมันไม่ควร
อืม
เนาะสุดท้ายผมยังมีโอกาส
อืม
รอดมาเนาะหรือ
อืม
ว่า มีผลบุญอยู่บ้างเนาะ ก็เลยมีประสบการณ์มาเล่าให้เป็นทาน
อืม
แก่พวกเราเนาะฟังเป็นวิทยาทานกันเนาะ
ครับ ครูนิวอยู่โรงเรียนสอนวิชาอะไรนะครับผม
ทำดีเข้าไว้นะครับ ศิลปะครับผม
ครับวาดเก่งไหมครับผม มีวาดรูปขายบ้างไหมครับ
ก็ พอได้ครับพอ
วาดรูปขายสีอะไรครับใช้สีอะไรครับโดยมากหรือวาดได้ทุกสีครับ
ก็ทุกสีครับผม
โทษนะครับจบที่ไหนมาครับบอกได้ไหมครับ
จบที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ ลพบุรีครับครับผม้
โอ ครับผม
ครับ
ครับและวาดขายนี่เคยขายได้แพงสุด ใบภาพละเท่าไหร่ครับ
ส่วนมากไม่ได้ขายเป็นรูปอย่างเงี้ยครับผมไปเขียนพวกฝาผนังวัดพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่องคิดเป็นช่องราคาช่องครับ
อ๋อ อืมทักทายคุณกัลยาได้นะครับเป็นแอดมินช่องผมนะครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับคุณกัลยา
ครับแล้วครูนิวสามารถสเก็ตภาพได้อย่างรวดเร็วไหมครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ โหไม่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ถนัดเรื่องสเก็ตภาพไหมครับ
ไม่เร็ว ไม่เร็วผมเป็นคนทำงานช้าครับ
อ๋อ โอเคถามดูนะ
พวกงานพวกจิตรกรรม
อืม ออกภาพวาดลายไทยจิตรกรรมฝาผนังแล้วครับผม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับพวกลายไทย
จะถนัดแนวนั้น
ใช่ครับ
อืและรับงานวาดด้วยหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ตั้งแต่มาเป็นครูก็ไม่ได้รับแล้วเพราะว่าไม่มีเวลา
อ๋อเป็นครูมากี่ปีแล้วครับผม
สอนเด็ก 5 ปีครับ
อ๋ออายุยังไม่เยอะเนาะ
ไม
เออ่เด็กอยู่
เยอะมากครับ
ครับผมก็จบราชภัฏบ้านสมเด็จนะ
อ๋อ
เปียโนแต่ผมไม่ได้ไปบรรจุเพราะว่าผมไม่ชอบเป็นครูราชการผมเบื่อ
ครับผม อืม
ผมชอบชีวิตอิสระ ครับ
อืม
ก็โอกาสหน้าเชิญครูนิวเข้ามาเล่าอีกเรื่อยๆได้เลยนะครับเป็นวิทยาทาน
จริงครับ โอ้
ในช่องผมนี่ไม่ต้องห่วงว่าเล่าแล้วจะสูญเสียสูญเปล่า
ได้เลยครับผมยินดีครับ
ผมไปลงบันทึกไลฟ์ในช่อง YouTube แอปแดงช่องเล่าเรื่องผีริโชคแล้วก็ช่องคนเจอผีนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ใครฟังไม่ทันใครนั่งหลับกระสับกระส่าย ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสมองปิด จำอะไรไม่ได้ เป็นอัลไซเมอร์ฟังแล้วลืมไปดูย้อนหลังได้นะครับ ในช่องเล่าเรื่องผีริโชคและคนเจอผีครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเล่าในรายการขอบคุณคุณนิวที่ให้เกียรตินะครับผม โอกาสหน้าเชิญเข้ามาใหม่
ครับ
ก็มันจะมีคำหนึ่งที่ผมชอบนะ บุญ ทำบ่อยๆสะสมบ่อยๆก็จะรวมกันเป็นวาสนา นะครับ วาสนา เมื่อมีมากขึ้นมากขึ้น ก็จะรวมตัวกันไปเป็นบารมีนะครับ ใครอยากจะมีบุญมีวาสนามีบารมี ก็หมั่นประกอบทำต้นเหตุไว้ให้ดี ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ใครอยากจะเป็น เหมือนดังผู้มีคุณวิเศษอภิญญาญาณบารมี ก็ต้อง ฝึก นะครับ ฝึกสมาธิ ฝึกจิตฝึกอะไรไปตามที่ พระบรมศาสดาหรือพระพุทธเจ้าได้สอนไว้ ส่วนใครอยากเห็นผี ชาตินี้ไม่เห็น เชื่อผมเหอะถ้าคุณตั้งใจที่อยากจะเห็น เดี๋ยวมันก็ได้เห็นจนได้นะครับ คนที่เห็นหลายๆคนอดีตชาติก็ได้สั่งสมบุญวาสนา และบารมีกันมาแล้ว ตาที่สามหรือตาทิพย์มันจึงเปิดนะครับผม แต่ถ้าในชาตินี้ถ้าผมจะแนะนำใครอยากเห็นผี ไม่ยากหรอกแต่คุณต้อง ลงทุนลงแรงในการ ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาศีลเนี่ย ถ้าถือถึงศีล8ปุ๊บมันจะละกิเลสเยอะ จิตจะละเอียดอ่อนจะห่างไกลจากกิเลส อาสวะ ละกามคุณนะครับ แล้วจะเห็นผีได้ง่ายขึ้น และศีลแปดนี้พาไปสู่เห็นเทวดาได้ด้วยนะครับ เทวดานี่จะเห็นยากกว่าผีเยอะ แต่ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำบุญกุศล จิตดี คิดดีทำดีพูดดีโอกาสที่ ทุกคน อยากจะเห็นผีเห็นเทวดา เห็นสิ่งลึกลับรวมกระทั่งไปถึง เห็นพวกมนุษย์ต่างดาว UAE UFO ที่ทำอะไรอดีต จะเห็นได้ทั้งสิ้นนะครับฝึกจิตครับจริงไหมครับคุณสมชาติ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ครับผม ก็ถ้าอยากจะแม่นแล้วก็
แม่นอีก
ฝึก นะครับจะแม่นเรื่องอะไรครับ ปาธนูหรือยิงเป้าหรือว่า ยิ
ดอกไม้ไป ยิงเป้าเป้าดอกไม้
งเป้า ถ้ายิงเป้านะครับก็ เป็นปืนยังไงครับปืนอัดลมหรือไงครับเป้าตามงานวัดหรือเปล่าครับ
ใช่ครับปืนไม้
ฮะต้นไม้อะไรไม้นะ
ปืนไม้ใช้ไอ้บรรจุ
ปืนไม้นะครับผม แต่ว่า
ปืนบรรจุน้ำปลาสมัยก่อนอัด
ไม่ สนับสนุนการไปยิงปลานะครับยิงนกยิงปลาสงสารมันนะครับผม
ใครยิงน้องก้อยดีกว่า
มาสู่ชื่อคนแล้วก็เดี๋ยวจะไปโรงหนังอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวตื่นมาแล้วเดี๋ยวจะนอนไม่หลับวันต่อไปเอาให้พูดเรื่องโรงหนัง1 นาทีครับคุณสมชาติ
โรงหนังมันเป็นโรงหนังที่สวยงาม น่าท่องเที่ยว นี่ไปเมืองบาดาล คุณป้ากัลยาเลยครับเอาครับเอาให้พร
ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว ให้คุณสมชาติให้พรคนฟังเล่าเรื่องผี3
อ๋อ
คำจบครับเชิญครับ
พรจ้า
ไอ้ ไม่เอาเพลงไม่เอาเพลงมีลิขสิทธิ์ไม่เอา
ตักไปไหนตักอะตักไปไหนตักเราทุกที่จะบุตัก
โอ้โหวันนี้ท่าทางจะ
ส่งข้อความไปแล้วแชร์ไปแล้ว
หนักไปหน่อยนะครับคงมึนสลึมสลืออยู่นะครับ
ครูนิวว่าไงครับครูนิวมีอะไรเล่าอีกไหมครับ
ครูนิวพรุ่งนี้มาเล่าใหม่นะครับ
ได้เลยครับโอ้โหยังมีอีกหลายเรื่องเยอะเพราะ
ได้เลยครับดีมาก
มีเรื่องที่ไปสอน
ได้
แล้วครูนิวนี่เป็นคนมี
โรงเรียนแล้วก็ไป เจอมี
sixth sense ไหมดูช่องผมเห็นหน้าผมแล้วอันนี้มันใส่เอฟเฟกต์นะครับ เป็นไงบ้างครับ
อืม
เห็นผีเห็นอะไรในช่องผมไหมไม่เอาไอ้3ตัวนี้ผีจริงๆอ่ะเห็นไหม
ว่า ไม่ ไม่อะว่าแต่ผมว่าพี่กับผมอะเหมือนกันเพราะเราสายพวกสายศิลป์อะไรเงี้ยเหมือนกันเนาะมีดนตรีศิลปะนาฏศิลป์อะไรเงี้ยจะเข้าใจกันจะ
อืม
สอน
อาจจะว่าจะมีเซนส์
ศิลป์เนี่ยเป็นครูศิลป์อะไรครับด้านไหนพวกวาดรูปหรือว่าครูพละหรือว่าครูไหน
วาดภาพกับสอนวาดรูปอะไรเงี้ยครับก็
โอ้แล้วไป
ล่าสุดก็
แล้ว
ให้ปั้นเด็กไปแข่งได้
แล้วไปฉีกแนวไปเป็นครูวาดรูปได้ไงตอนตั้งเด็กๆไม่มีแววเลยใช่ไหม ที่เจอผมเจอผี
ที่บ้าน ที่บ้านเป็นครู เป็นครูมีพ่อเป็นครูศิลปะพี่สาวเป็นครูศิลปะ
ไม่แล้วเราชอบด้านนี้เหรอด้วยเหรอ
ชอบแต่พ่อเขาไม่ให้เรียนพ่อเขาบอกมึงไม่ต้องมาเหมือนกู
อืม อืม
เขาแบบไม่อยากให้ลูกเป็นเหมือนเขาหมด
อืม
อะไรเงี้ยแต่ผมก็รั้นไง
พี่
ผมดื้อ
พี่โชคเป็นครูสอนในพวกเกี่ยวกับ ดนตรี
เคยเป็นครูสอนเปียโนครับผม10
ไทย
ปี สอนส่วนตัวสอนโรงเรียนเอกชน
ส่วน ครูนิวนี่สอน ครูนิวนี่สอนในจังหวัดใช่ไหมหรือว่าในอำเภอ
อืมโรงเรียนอำเภอครับเป็นโรงเรียนวัดเล็ก
อืม นี่ก็สอน
อ่ะก็ วันนี้ถึงกาลอันควรแล้ว นะครับ
ครูดิวไว้ครูดิวก็มาได้พรุ่งนี้ก็มาได้
3 ชั่วโมง 2 นาที
มาได้ตลอด
ๆได้ครับได้ครับ
ก็อย่าลืม ช่วยเหลือใครได้ก็ช่วยนะครับผม ไปเจอช้างตกน้ำก็อย่าลืมช่วยช้างด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า
ได้สบายเลย
ไปยืนแล้วเห็น ช้างน้อยกำลังปล่อยน้ำก็ไม่ต้องไปช่วยอะไรนะครับเดี๋ยวมันก็จะ ไปของมันเองนะครับ
น่าจะคนละช้างนะ
<laughs> เดี๋ยวไปช่วยช้างน้อยนะเดี๋ยวจะยุ่งนะครับเดี๋ยวจะยุ่งไม่ต้องไปช่วยมันนะครับ
ช้างน้อยเหาะช้างน้อย
แล้วก็
ช้างน้อย2 บาทช้างน้อย2 บาท
อันนี้ตระกูลเดียวกับมาม่าใช่ไหมครับช้างน้อยกรอบๆต้ม
ใช่ ตอนนี้มีป่ะไม่รู้นะไม่มีแล้วช้างน้อยไม่มีแล้ว
<laughs> มีแต่เพิ่มเป็น4 บาทแล้วเดี๋ยวนี้ห่อละสี่บาท
อ๋อสี่แล้วเหรออ๋อ
ใช่ครับเด็กที่โรงเรียนกินกินอยู่
อ๋อครับผมไปพองในท้องนะครับอันตรายนะครับ
ใช่ห่อส้มๆครับ
ไม่ดีครับ ไม่ดีนะครับ
<laughs>
ก็ นะ ทำบุญทำกุศลสร้างความดีไว้เยอะ ผมจะเล่าพอดีมีคุณปุ๊กลุกคุณฟลุก คุณปุ๊กลุกมาเล่าก็เลยให้มาเล่าไปก่อน ตอนเด็กๆเนี่ยวีรกรรมผมเนี่ย ดินในป่าช้าในโรงเรียนตอนสมัยผมเด็กๆอ่ะ ผมก็ไปเก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านนะ ติดตัว เพื่ออะไรรู้ไหม เห็นมันมีความคิดหนึ่งไงว่า
ไม่รู้
ดินเจ็ดป่าช้าไง แล้วไว้มาเล่าให้ฟัง นะ ว่าอะไรยังไงคือ
โอ้โหแล้วเจ็ดป่า เอาเจ็ดป่าช้าเลยเจอ
นะ แบบนี้ผมก็ไป ในเมืองนครปฐมอ่ะ ผมก็เก็บได้หลายป่าช้าแล้วแหละ
อืม
แต่ตอนนี้พอถึงจุดหนึ่งอ้าวไว้ค่อยมาฟังกันว่าอะไรยังไงนะแต่ว่า วิธีการเจอผีของผมอ่ะ ลองมาแทบจะทุกชนิดแล้วครับผม เอาขี้เถ้าในเมนป้ายตาก้มโค้งวางขา แล้วก็
ขี้เถ้าขี้เถ้าขี้เถ้าป้ายตาหรือเทใส่ตา
เอามะนาวไปบีบตรงจุดคนตายโหงอุบัติเหตุทำมาแล้ว เอาน้ำตาหมาดำป้ายตาเพื่ออยากเห็นผีก็ทำมาแล้ว
เอาขี้แมวยัดปากเลยไหมขี้แมว
นะครับ เอาเหรียญเงินปากผีในปากคนตาย ก็ติดตัวกลับมาแล้วเคยเล่าไปแล้วเจอผีด้วย นะครับ มีอะไรอีกที่เกี่ยวกับการจะเจอผีช่วยนึกหน่อย
ก็เอาขี้แมวแมวบ้านผมยัดปาก
มันไม่ตลกนะครับเดี๋ยวไล่ออกจากสภานะครับผม
ครับครับครับ ได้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 ครับครับครับ
เอารางวัลไปก่อนครับเอารางวัลไป อันนี้มือปืนครูนิวจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตำรวจยังบอกเลยบ้านผมเหม็น
ก็หลากหลายวิธีผมลองมาแล้วนะครับด่าผีว่าผีอะไรอยากเห็นผี บอกผีดีๆอะไร แล้ว เดี๋ยวไว้จะเล่าเรื่องกรรมวิธีเจอผีนี่มีคนอยากเจอผีเยอะผมจะเล่าวีรกรรมเผื่อไปทำตาม แต่เชื่อผมนะใครอยากเจอผีนะถ้ามีความตั้งใจนะ ผมเชื่อมั่นว่าก่อนตายได้เจอทุกคนนะครับ สุดท้ายถ้าไม่เจอเลยก็ไปเป็นผีนะครับตอนท้ายเดี๋ยวตายก็ไปเป็นผีด้วยตัวเองนะครับ
ผีโรงหนังอะ
ครับก็
ผีโรงหนังอะอยู่ห้องลับอะ
ทำบุญกระจกด้วยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพอตอนตายเป็นผีมองไม่เห็นตัวเองนะครับผม พอเราทำบุญกระจกไว้เราจะมีบุญกระจกเราจะเห็นในตัวเราเป็นผีเห็นในกระจก <laughs> บางเรื่องก็เขาบอกเป็นสภาวะทิพย์นะ แต่ขอทิ้งท้ายอีกนิดนึง